มาครับกินข้าวมื้อนี้ กำลังต้ม กำลังเฮ็ดต้มพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อ่ามาครับแล้วก้อยเนี่ย ผงชูรสลงไปแล้ว นี่แม่ครัวคนใหม่เด้อพี่น้องเด้อยายเราเฮ็ดให้กินมื้อนี้ ลาบปาก ใส่ดี โอ้ พอบ่ยายส่ำนั้น บ่ใส่อีกบ่
เอาเพื่อผู้
ข้าวคั่วอืมเจ้าคือฮ้อนแท้ โอ้
บ่บ่
โหคือบ่ใส่เบิดกระปุกโลดคือใส่ปานนั้นน่ะ โอ้
ได้บ่ อีหลีบ่
<laughs> โอ้ยโอ้ยบ่เว้าเล่น อ่านั่นหยิบผิดเด้อนั่น โอ้ยังเลือดพี่น้องยังเลือด เพิ่นกำลังแกะเลือดพี่น้องโอ้โหมีเขย่าพร้อมเป็นจั่งใด เราเขย่าพร้อมพี่น้อง เขย่าเลือดบ่แม่น เขย่าเลือดเขย่าเลือดโอ้เราใส่เบิดเลย โอ้
นี่ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว เฮ้ยพี่น้อง แดงจึงครึ่งบาทนี่ โอ้เข้าวสามกล่องสิพอเออ
ลาบลอยลาบลอย นี่ก็เอิ้นลาบลอย
ลาบลอยลอยลาบ
เอ๊ะ
ใส่หอมแล้วพี่น้อง อืมใส่หอมแล้ว อ้าวคนแล้วพี่น้อง พริกป่นในบ้านใส่ได้พริกป่นนะ อ๋อยายยายบ่กินเผ็ด
โอ้ยแม่นอยู่ท่านใส่
อ้าว พริกป่นพี่น้องยายบ่บ่กินเผ็ดเดี๋ยวครบของพริกหน่วยเอาพี่น้อง
มีบ่ลองพริกหน่วย
มีเยอะแยะ เต็มตู้ โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องหอมห่วยๆเลยวะเตะหูดังทวนโลด
ขออนุญาตซีม
ซีมเลยบ่ เอา เป็นไง แซ่บแล้ว
จางหน่อยนึง
จางหน่อยนึงเออใส่ไปเลยผมมัก เออนั่นแหละ น้ำน้ำปลาเกลือใส่ไปเลยผมมัก <laughs> น้ำปลาอีกเออใส่น้ำปลาอีกพี่น้องเนี่ยผมมักในนั่นละ นั่นละ ใส่หลายบ่ติตีแต่ใส่หน่อยพี่น้อง โอ้ของแซ่บมาอีกแล้ว อืม นัวแล้วบ่ซิมอีกแล้วบ่
โอ้มีใบตองเนาะ
โอ้เป็นไง
ยังจางอยู่
ว้ายใส่อีกกันนะเออใส่เกลืออีกเออนั่นละ เอาบักหมูมาเองเว้ยมันย่านเค็มเว้ยเฮ้ย มันสิมาซีมเอง <laughs> ย่านเค็มบ่เฮ้ยย่านกินบ่ได้บ่
น่าฟังสิแม่
ง่าย
เดี๋ยวไปเทตองมกจักบัด
เออ ไปซื้อใบตองซื้อมาหมก หมกก้อยอีกแล้ว
โอ้ยกินบ่คือเขาเด้
เอาซีมเบิ่งตัวซีมเบิ่ง โอ้ เป็นไง
พอแล้ว
พอแล้วโอโอเคพอแล้ว
เป็นยังไงเป็นไง พอแล้ว
เอาตามมาซิมอีก
ปล่อยใส่บักพริกได้ไปยัง
ฮะ เป็นไงตา
อาดยัง
แยกมาใส่พริกผงอีกจักหน่อย
เออเออแยกมาใส่พริกผงเพิ่นว่า
เออเออเอาเอาแยกแยกใส่พริกผง
ตามนั้น อ้าวพี่น้องเรียบร้อย เบ็ดเสร็จอันนี้บ่เผ็ด แยกพริกผง อันนี้เผ็ดขมพี่น้อง ยายเพิ่นกินก่อนเพิ่นหิวแห้ง ขอซีมก่อนเด้อเพิ่นว่า หิวแห้งบ่ไหวแล้วเพิ่นว่า กับข้าวเพิ่นบ่เข้าหมู่เนาะเพิ่นกินบ่เผ็ดเนาะเพิ่นเลยซีมก่อนจักหน่อยโอ้โหคำเข้า ฟักถือแขวด้วย
ต้องเอากระบวยแช่น้ำ นี่มันต้องเอากระบวยตักใส่นั่น
อืม นี่ละก้อยเนี่ยของเพิ่นบ่มีพริก พริกเพิ่นใส่น้อยเดียวนึงพี่น้อง
เนื้อใส่กินต้มเลยเนี่ย
อืม แต่ผักสะเดาเพิ่นก็มักอยู่นี่
ต้มมันก็เป็นสีนี่
นี่ผักสะเดาเพิ่นมักอยู่พี่น้อง อ่ะเห็นบ่
หืม
เดี๋ยวเพิ่นกินนี่ล่ะเดี๋ยวไปว่าไปนางเพิ่นก็ไปกินน้ำอีกเด้เนี่ย พวดเห็นบ่ปื๊ด แซ่บๆเอ้ย อ้าวมาพี่น้องซอยแล้วบาดนี้ จากต้มมาหลายชั่วโมงแล้วพี่น้องนี่ป๊าดก้อนเนื้อมันไหม ก้อนใหญ่แห้งพี่น้อง นี่ ซอยแล้ว มาพี่น้องแซ่บๆน้องกันมื้อนี้ อ้าวใส่จานเลยพี่น้อง นี่อีกตอนหนึ่งพี่น้องโอ้ ตอนใหญ่แห้งตอนนี้ นี่พี่น้องมาแล้วกำลังซอย อีกตอนหนึ่งที่ใหญ่
มันก็จิ้ม
ตอนนอน
อ่ามาครับ
ซะเสีย
มันลวกปาก
เรียบร้อยแล้ว มากินกันบาดเนี่ย อือหือ เป็นไงหัวหน้า
น้าเด้อน้ำถ่ายอยู่น้ำถ่ายอยู่
โอ้โห แซ่บบ่คือจั่งใดมันฮ้อนคือมันจั่งใดฮ้อน
ครับ
โอ้ เออทั้งฮ้อนทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
นะ
อื้อหือ แซ่บ โอ้มาพี่น้องก้อย อืมโอ้ ผมดีปะ ผมแซ่บคือเก่า
แบบนี้เหรอ
แซ่บคือเก่า อื้อหือนี่พี่น้อง ก้อย ต้ม น้ำจิ้ม ต้องเป็กจักหน่อยพี่น้องอื้อหือจังสิกินข้าวได้เพิ่นว่า สายยาเป็กพี่น้อง อื้อหื
เร็วๆเนาะมาไม่บอกเพื่อนเลย
อ เอาตีมาพี่น้อง อืมขาประจำเฮา เป็นไงรสชาติ แซ่บบ่
มันนี่น้ำ
มาเลิกมาเลิก
ก็แล้ว
คุณนั่นเนี่ย
โอ้นี่พี่น้อง นี่เพิ่นก็กินคือกันนี่ ข้างๆโต๊ะกันพี่น้องโอ้โห
แสบร้ายยมเยี่ยมยมเยี่ยมอยู่
อืมแซ่บหลาย
อะไรเอากินได้เหรอ
เอานี่ผักสะเดาพี่น้อง นี่ผักสะเดา เออ อื้อหือก้อยก็ขมบ่พอว่าหัวหน้า โอ้ย กินผักสะเดาอีกอื้อหือ โอ้ เพิ่นก็กินไปแต่แซ่บเว้ย อืมแจ่วขมอีกพี่น้อง
โอ้ยไอ้หมานบ่มากินเนาะ
โอ้โห
ไอ้หมานไปจังไหน
คือหัวสั่น <laughs> โอ้ อื้อหือหัวสั่นเลยพี่น้องเอ้ย อิหยังนี่กิมจิ
กิมจิ
มันเป็นจังได
บ้านเฮาก็ยังงั้น
หัวหอมนี่บ่ เป็นจังหัวหน้า
มันสิออกหวานๆ
เออสุดรสแซ่บบ่ โอ้เจ้าแซ่บเบิดทุกอย่างเนาะเจ้านะ <laughs> อิหยังเพิ่นก็แซ่บโอ้ เพิ่นแซ่บเบิดแล้วหัวหน้า โอ้นี่ก็เป็นแต่แซ่บดอกนี่ กิมจิเพิ่นเอิ้นกิมจิ พี่น้องกิมจิมักหัวหอมเลยพี่น้องจักเพิ่นเฮ็ดสูตรใดบ่ก็บ่ฮู้
สูตรเกาหลีสูตรเกาหลี
สูตรเกาหลี